สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาดูในหน่วยที่สามกันในเรื่องของการสืบพันธุ์ของพืช การสืบพันธุ์ของพืชมันเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของพืชนะคะ ดอก ส่วนใหญ่การสืบพันธุ์จะใช้ดอกของพืชนะคะ เรามาดูกันว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง เรามาดูพืชก่อนว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภทใหญ่ๆด้วยกันก็คือพืชสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือพืชที่ไม่มีดอกและพืชที่มีดอกนะคะ เราสังเกตง่ายๆเลย ต้นไม้อะไรก็ตามนะคะ ก็คือพืช ถ้ามีดอก เราจัดว่าอยู่ในประเภทของพืชมีดอก แต่เมื่อไหร่ที่พืชนั้นหรือพืชชนิดนั้นไม่มีดอก เราจะจัดอยู่ในประเภทของพืชไม่มีดอก อย่างเช่นต้นมะม่วง เห็นไหมคะ นี่คือดอกมะม่วง ก็จัดว่าเป็นของพืชที่มีดอก ลำไย ดาวเรือง กุหลาบ ทานตะวัน ถ้ามีดอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เป็นพืชที่เป็นไม้ยืนต้น หรือเป็นพืชที่ล้มลุก หรืออายุสั้น ก็จัดเป็นพืชที่มีดอก ในขณะเดียวกัน ถ้าพืชไม่มีดอก อย่างเช่นต้นสน ที่เรามาทำต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นเฟิร์น พวกนี้จะเป็นพืชที่ไม่มีดอก ทีนี้มาดูวัฏจักรของมันนะคะ ในภาพนี้เขายกตัวอย่างมะม่วง ต้นมะม่วง ตั้งแต่ผลที่เป็นที่เราทานเข้าไปข้างในมันจะมีเมล็ด เมื่อเมล็ดโดนความชื้นได้รับอุณหภูมิที่พอเหมาะจะแตกเป็นต้นอ่อน แล้วก็เป็นต้นเต็มวัย เมื่อเป็นต้นเต็มวัยเสร็จแล้วก็จะออกดอก เมื่อเป็นดอกแล้วก็จะเป็นผล อันนี้เป็นดอก ดอกมะม่วงก็จะเป็นผลมะม่วง ถ้าเป็นดอกลำไยก็จะเป็นผลลำไยนะคะ เชื่อว่าหลายๆบ้านน่าจะมี อาจจะมีต้นมะม่วงต้นลำไยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางบ้านตอนนี้กำลังนิยมอาจจะเป็นทุเรียนอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนที่มันจะเป็นผลได้มันจะต้องเป็นดอกก่อน อ่ะ เรามาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าห้าสิบเจ็ด หน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นแบบทดสอบ เขาถามว่าคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมคืออะไร กิจกรรมตรงนี้นะคะ จริงๆเขาให้ทำกิจกรรมที่หน้าห้าสิบหก เขาบอกว่าให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเลือกพืชดอกที่สนใจหนึ่งชนิดแล้วนำมาตอบคำถามตรงนี้ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดแบบนี้เราไม่สามารถที่จะเรียนร่วมกันได้นะคะ ตอนนี้เราเรียนอยู่ที่บ้าน เราก็จะทำงานคนเดียว เพราะฉะนั้นครูก็จะเป็นเหมือนผู้แนะนำนะคะ ให้นักเรียนทำ เมื่อเรารู้แล้วว่าในเรื่องนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบตรงคำถามสำคัญก็คือวัฏจักรของพืชนั่นเอง เราก็เปิดย้อนกลับไปค่ะ เราก็เอาคำนี้มาเติมมาตอบ ก็คือวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ตั้งแต่เกิดเลย เราเอาแค่คำถามที่กิจกรรมนี้คืออะไร วัฏจักรเราลอกเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงเนี้ย สีฟ้าลอกมาใส่เลยค่ะ ในหน้าที่ ห้าสิบหก ลอกมาใส่ในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มาเขียนเลยวัฏจักร วอแหวน เห็น มันเห็นชัดไหมลูก อ่า ได้อยู่นะคะ
กลับไปบ้าน
ต่อปะตะ วัฏจักร งั้นครูขอเปลี่ยนดินสอก่อน ดินสอไม่ ไม่ชัดเท่าไหร่
ไปดูทาง พ่อบอมบอกว่า
อ่ะ วัฏจักร ชีวิต ลอกเลย วัฏจักรเห็นไหมคะ ชีวิต ชออีชี วออีตอวิท วัฏจักรชีวิต ของพืชดอก ของพืชดอก
เร็วเร็วเร็วกลับไปที่เดิม
ของ พืช ดอก ดออกอดอก แบบนี้นะคะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอก ทีนี้เรามาดู เขาบอกว่าพืชดอกที่ปลูกคืออะไร
ไปเหมือนเดิม
คุณครูขอกำหนดให้เลย นักเรียนจะได้สะดวก นักเรียนก็เอาต้นมะม่วงเนี่ยค่ะ มาลอกเลย มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ ห้าภาพ นักเรียนก็ลอกลงไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ อันแรกนักเรียนก็อย่าลืมวาดภาพด้วย เป็นผล
ทำไมรถไฟมันสีแดง
นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ นักเรียนก็วาดไปเลยนะคะ เป็นผล ผลมะม่วงอะค่ะ นักเรียนก็วาด อ่า ดูให้เป็นมะม่วง นะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ ผล พอโอรอผลนักเรียนก็เติม เขามีเส้นบรรทัดให้เขียนให้เต็มบรรทัดแบบนี้ ผลแล้วก็ตามมาด้วยอะไร เมล็ด ต้นอ่อน ต้นเต็มวัย ดอก นักเรียนลอกลงไปเลยนะคะ ลอกลงไปเลย เสร็จแล้วแผน แผนภาพวัฏจักรชีวิตของอะไร ต้นมะม่วง ตอโอนอตนไม้โทต้น มออะมะ มออัวงอมวงไม้เอก มวงไม้เอกให้ตรงกับพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะ ต้นมะม่วง เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปดูค่ะ ในหน้าที่ ห้าสิบแปด เราจะมาเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของคำถามนะคะ จากเมื่อสักครู่ว่าก่อนที่มันจะเป็น ผลได้มันจะต้องเป็นอะไร มีเมล็ดเจริญเติบโตได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสมได้รับน้ำได้รับปุ๋ยเป็นต้นโตเต็มวัยและกลายเป็นดอก มันจะวนเวียนนี่คือวัฏจักร วัฏจักรก็คือ อะไรก็คือ วิธีการนะคะ หรือวิถีชีวิตของมัน ถ้าเป็นคนก็เป็นวิถีชีวิตนี่เอง ถ้าเป็นเป็นพืชก็คือการดำเนินชีวิตตั้งแต่ต้นจนจบนั่นเองวัฏจักรนะคะ ถ้าวัฏจักรชีวิตคนตั้งแต่เกิดจนตายนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็พืชก็เช่นเดียวกันตั้งแต่ต้นก็คือเกิดมาจนถึงมันมีผลจนต้นมันตาย นั่นคือวัฏจักรคือการดำเนินชีวิตนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ นี้เรามาดูหน้าที่ห้าสิบแปดที่คุณครูบอกเมื่อสักครู่เขาให้วงตรงนี้มาเพื่อนำไปเติมนะคะ เขาบอกว่าเลือกคำตอบที่กำหนดเขียนในช่องว่างให้ถูกต้อง พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตและมี พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตและมีอะไร ก่อนที่จะสืบพันธุ์ได้ก็ต้องมีดอก เอามาจากไหน เอามาจากวงสีฟ้าค่ะ เห็นไหมคะ เราใช้แล้วเราโละขีดกากบาทไว้เลยจะได้ไม่ไม่สับสน ดอกจะมีการสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเป็น เป็นอะไร เมื่อเป็นดอกแล้วเหมือนมะมีมะม่วง เมื่อออกดอกแล้วจะเป็นอะไร เป็นผลนะคะ ผอโอรอผล มาจากไหนสีเขียว เห็นไหมคะ ภายในผลมีอะไร เมื่อเรากินเนื้อหมดแล้วเราจะเห็นอะไรข้างใน เห็นอะไรคะ เมล็ด เราก็เอาไปมาลอกลง เมล็ดนะคะ เมื่อเมล็ดงอก เมื่อเมล็ดงอกก็จะเป็นอะไร มาดูซิ ต้นอ่อนเหมือนต้นถั่วค่ะ นึกออกไหมคะ เมื่อเมล็ดงอกก็จะเป็นต้นอ่อน เห็นไหมคะ เมื่อเมล็ดงอกก็จะเป็นต้นอ่อน แล้วก็มาเขียนค่ะ ต้นอ่อน ตอโอนอต้นไม้โทต้นออนออนไม้เอกอ่อน ต้นอ่อน ที่อยู่ภายในเมล็ดจะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหญ่ พืชต้นใหม่จะเจริญเติบโตออกดอกเพื่อสืบพันธุ์ เห็นไหมคะ เมื่อออกดอกแล้วจะเป็นสืบพันธุ์ มีผลต่อไปได้ หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นอะไร วัฏจักร ตั้งแต่ต้นจนจบที่คุณครูบอกเป็นการดำเนินวัฏจักรก็มาจากตรงนี้ค่ะ ลอกลงไปชีวิต นักเรียนก็เขียนให้มันจบนะคะ วัฏจักรชีวิต หน้านี้มีแค่นี้ เห็นไหมคะสรุปให้นักเรียนฟังเลยค่ะ พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตมีดอกแล้วนะคะ ดอกนั้นจะมีการสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงกลายเป็นผล อย่างเช่นมะม่วง เมื่อหน้ามะม่วงแล้วมันจะมีดอกเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นผลที่บอกว่าโอ้ยมีดอกแล้วเดี๋ยวก็จะติดลูกแล้วนะคะ เป็นผล ภายในผลก็จะมีเมล็ดงอกนั้นออกมา เมื่อเมล็ดได้รับความชื้นได้รับอุณหภูมิน้ำอะไรต่างๆ แล้วมันก็เจริญเติบโตเป็นต้นอ่อน เมื่อเป็นต้นอ่อนต้นเล็กๆ แล้วก็ต่อไปก็จะกลายเป็นต้นเจริญเต็มวัย แล้วก็มีดอกหมุนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้นะคะ จนเกิดเป็นผลให้เรารับประทาน นี้เรามาดูหน้าห้า สิบเก้า หน้าห้าสิบเก้า เขาก็ให้ภาพมา อันนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง อ่า นักเรียนชอบรับประทาน นี้เรามาดูหน้าที่ของแต่ละภาพว่ามันมีหน้าที่อะไรบ้าง เริ่มจากดอกก่อนเลย เมื่อพืชเจริญเติบโตขึ้นมีดอก ซึ่งดอกนั้นถือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของการสืบพันธุ์ keyword มันก็คือการสืบพันธุ์นะคะของพืช ดอก เพราะฉะนั้นดอกมีความสำคัญมาก นักเรียนสังเกตดูอย่างเช่นพวกผีเสื้อพวกอะไรเงี้ย พอมาเกาะที่ดอกไม้เพื่อมาหาน้ำหวานใช่ไหมคะ แล้วเราสังเกตว่าบางทีดอกไม้นะคะ ดอกนั้นๆเราไม่ได้ไปผสมพันธุ์กับดอกอื่น แต่ทำไมมันถึงมีสีที่มากมายแตกต่างจากต้นเดิม เพราะว่าบางทีขน เอ่อ ของที่ขาของผีเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ ติดพวกเกสรของพืชไปด้วย แล้วไปเกาะดอกใหม่ มันก็เลยไปผสมพันธุ์กันนะคะ นี่ว่าเราดูหน้าที่ของดอกมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์แล้ว เรามาดูค่ะ ต่อมา มันเมื่อเป็นดอกแล้วก็จะเป็นผล เมื่อดอกมีการสืบพันธุ์แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นผล ภายในผลจะมีเมล็ดที่มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปแล้วแต่พืชนะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็นเมล็ดแอปเปิล เมล็ดมะขามก็ต่างกัน เห็นไหมคะ อันนี้เม็ด เม็ดแอปเปิล เมล็ดแอปเปิล เมล็ดมะขาม เมล็ดมะม่วงแตกต่างกันแล้วแต่พันธุ์พืชต่างๆ เมล็ดก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกัน แต่เมล็ดนั้นก็เป็นส่วนสำคัญของการแพร่พันธุ์ แพร่พันธุ์นะคะ แต่อันนี้เป็นสืบพันธุ์ ถ้าเป็นดอกเป็นสืบพันธุ์ ถ้าเป็นเมล็ดเป็นแพร่พันธุ์ มาดูค่ะ เมื่อเมล็ดได้รับความชื้นอุณหภูมิปุ๋ยอะไรต่างๆ แล้วเมล็ดนั้นก็จะงอกออกมาเป็นต้นอ่อนนะคะ แล้วก็เริ่มแทงออกมาจากเมล็ด จากนั้นก็จะงอกมีต้นมีใบ เป็นพืชที่โตเต็มวัย แล้วก็จะมีรากไปที่พื้นดิน ถ้าเป็นพืชที่ปลูกบนดินนะคะ ถ้าเป็นพืชที่อยู่ในน้ำก็จะรากก็จะอยู่ในน้ำ เช่นพวกบัว พวกแหนนะคะ ก็จะมีลำต้นที่ตั้งตรงแข็งแรง ขยาย เมื่อโตเต็มที่แล้วก็จะเกิดเป็นดอก นี่คือเป็นวัฏจักรของมันก็จะหมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ จนกว่าพืชนั้นจะตาย ทีนี้มาดูต่อในหน้าที่หกสิบ ในหน้าที่หกสิบเขาพูดถึงพืชกระจายเมล็ดได้อย่างไรบ้าง ก็จะมีอาศัยลมพัดพาไปนะคะ ก็จะมีที่ที่เห็นเห็นเลยก็จะมีพวก เอ่อ ดอกรักพวกเนี้ยนะคะ ดอกต่างๆที่เบาๆ บางทีลมแรงๆก็จะพัดนักเรียนอาจจะเห็นมันปลิวนะคะ ลองมาดูภาพ อันนี้เมล็ดดอกต้นรัก เมล็ดดอกรัก นักเรียนอาจจะเคยเห็น เคยเห็นไหมคะ ที่มันปลิวอยู่ในอากาศที่เราเด็กๆก็ชอบวิ่งไล่จับนะคะ มันเกิดนี่คือดอกรัก นี่คือเมื่อมันมันแก่แล้วมันก็จะแตกตัวออกมาเป็นแบบนี้ โดนลมพัด อันนี้จะเป็นฝักที่เราเห็นอยู่ที่ต้นรักเลยนะคะ มันก็จะแตกตัวออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วโดนลม ตรงนี้มันจะเบา เมื่อโดนลมพัดก็จะลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ อันนี้คือต้นรักที่ตามบ้านบ้านที่เราเห็นนะคะ นี่ฝักมัน อันนี้คืออาศัยลม ลมจะเป็นตัวที่ช่วยพัดพาไป อาศัยสัตว์ สัตว์ นะคะ ก็จะมีพวกผีเสื้อที่คุณครูบอก หรือพวกสัตว์ที่ชอบกินเนี่ยเมล็ดอย่างเงี้ย มันก็ เอาเมล็ดไปด้วย บางทีเอากลับรังมันไป บางทีมันไปทำตกกลางทางอะไรเงี้ย มันโดนความชื้นโดนอุณหภูมิมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ นะคะ แล้วก็อาศัยน้ำ อาศัยน้ำพัดพาไปก็มี อย่างเช่น ลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าวเวลามันแก่มันเบาใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่มะพร้าวเนี่ยจะชอบปลูกข้างๆ อย่างที่เราเห็นบางทีอ่ะข้างทะเล เราไปทะเลจะเห็นต้นมะพร้าว หรือข้างเอ่อคลองต่างๆ เมื่อต้นมะพร้าวมันแก่ ลูกมะพร้าวมันแก่มันหลุดลงมา ลูกมะพร้าวมีความเบา ก็ลอยน้ำ น้ำก็จะพัดไหลไป ไปติดตรงไหนมันก็จะไปงอกตรงนั้นนะคะ อ่ะทีนี้มาดูต่อ นอกจากนี้แล้วยังมีการดีดของผลที่เป็นฝัก นักเรียนเคยเห็นไหมอันนี้ คุณคุณไหมคะ เคยเล่นไหม เขาเรียกว่าต้อยติ่ง มาดูภาพ ต้อยติ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นต้อยติ่ง ตามบ้านเราอาจจะเห็นตามข้างทาง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเมล็ด ถ้าอย่างนี้นักเรียนอาจมองไม่ชัด นี่ เคยเล่นไหมคะแบบนี้ เอาไปใส่น้ำ แล้วมันก็จะแตกตัวกระเด็นออกมา มันก็จะดีดออกมานะคะ พอมันดีดไปตรงไหน ไปเจอความชื้นเจออุณหภูมิที่เหมาะสม มันก็จะไปเกิดต้นใหม่ที่นั่นนะคะ เราอาจจะเคยเห็นอยู่ข้างทาง พวกหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็นิยมที่ปลูกตามข้างๆทาง อันนี้จะเป็นของไทย ที่เราเคยเห็นตามบ้าน นะคะ นี่เขาเรียกต้นต้อยติ่ง ที่เราไปใส่ในน้ำ อันนี้ก็นิยมมามาปลูกประดับตามสวน นะคะ ตอนนี้ก็จะมีหลายพันธุ์หลายสี อันนี้นะคะ ก็จะเกิดจากการดีดที่เมื่อสักครู่ที่คุณครูบอก อ่ะทีนี้มาดู การเปลี่ยนแปลงจากดอกกลายเป็นผลนะคะ เมื่อดอกนั้นมีการสืบพันธุ์คุณครูบอกแล้ว ดอกสืบพันธุ์ถ้าแพร่พันธุ์นะคะ ก็คือ เมล็ด ถ้าแพร่พันธุ์คือเมล็ด ถ้าดอกใช้คำว่าสืบพันธุ์ เกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็น ผล เมื่อดอกเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผลยกตัวอย่างต้น เอ่อ ดอกมะม่วงที่เราทำในหน้าแรก ก็จะมีรูปร่างภายในที่แตกต่างกันไปแล้วแต่พันธุ์ของมันนะคะ เมล็ดที่อยู่ในรูปร่างลักษณะของสีอะไรเงี้ยก็จะแตกต่างกันไปในภาพเนี่ยข้างล่างเขายกตัวอย่างเป็นมะเขือเทศเคยทานไหมคะ อ่า มีวิตามินดีนะคะ มีวิตามินดีต่อร่างกายของเรานะคะ ทีนี้มาดูต่อจากดอกเห็นไหมคะ ครั้งแรกมันจะค่อยๆมีดอกปุ๊บ หรือถ้าเราง่ายๆฟักทอง ถ้านักบ้านใครปลูกฟักทองก็จะเห็นความแตกต่างกัน ตรงนี้มันก็จะตูมกลายเป็นผลเห็นไหมคะ ตรงนี้มันก็จะเหี่ยวเหี่ยวลงแล้วหายไป ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ต่อมาก็พอผ่าข้างในก็จะมีเมล็ดนะคะ ดอกฟักทองก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คล้ายๆกับมะเขือเทศ ทีนี้เรามาดูค่ะวัฏจักรของพืชนะคะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอก ให้นักเรียนสังเกตนี้เป็นแบบฝึกให้นักเรียนทำ เขียนลูกศรแสดงทิศทางลำดับของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกให้ถูกต้อง จำไว้เลย มันจะต้องเกิดมาจากเมล็ด เพราะฉะนั้นถ้าเห็นเมล็ดต้องเราต้องขีดเป็นจุดเริ่มต้น เมื่อเมล็ดแตกตัวออกมาเป็นต้นอ่อนนะคะ แตกรากออกมาเป็นต้นอ่อนต้นเต็มวัยเป็นฝัก เช่นเดียวกันกับอันนี้เราหาเมล็ดก่อนเลย ภาพไหนคือเมล็ด เมล็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เราก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็หมุนไปที่อะไร ต้นอ่อน หรือที่รากโผล่มาอย่างนี้ นักเรียนทำให้สวยๆเลยนะคะ เริ่มจากเมล็ดแล้วก็วนกลับมา อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นเมล็ดข้าวโพด ต้นอ่อนข้าวโพด เราก็ต้องเริ่มจากเมล็ดแล้วก็หมุน เป็นวงๆแบบนี้ค่ะ พอทำได้ไหมคะ น่าจะไม่ยาก นี่เป็นกิจกรรมหนึ่ง ต่อมา
ไปกับไอ้ส้ม
เดี๋ยวหน้านี้เราจะทำกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน วันนี้ถึงตรงนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะ วันนี้ทำถึงหน้า หกสิบเอ็ด หน้า หกสิบสอง เอาไว้ทำพรุ่งนี้คือข้อสอง สำหรับวันนี้ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูดูนะคะ วันนี้ข้อสุดท้ายก็คือต้นข้าวโพด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ